คณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่มีความยินดีขอเชิญร่วมโมทนาคุณพระเจ้า หนึ่งร้อย ปีแห่งพระพร การก่อตั้งคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบสี่ วันเสาร์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ พิธีบูชาขอบพระคุณเวลา สิบนาฬิกา โดยพระอัครสังฆราชอันตน วีระเดชใจเสรี ณ หอประชุมกอมบูเรียคณะภคินีรักกางเขนแห่งท่าแร่ ตำบลท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร